Handa mayaṃ buddhapasaṃsāgāthāyo buddhasihiṅgo nāma bhaṇāma se.
Iti pavārasiṅgo uttamayaso
vitejo yathā kadācito so sakalo upādo sakala buddhasāsanaṃ sotayanto va dīpo
suraṇārehi mahito
dharamāno va buddhoti.
Buddhasihiṅgā
อุบัติมา ณ แดนใด ประเสริฐ
ชักไกล
ดุจกายพระศาสดา
เป็น
ที่เคารพน้อม
มนุษย์พร้อมทั้งเทวา เปรียบเช่นสวารา
ศาสนาที่ยืนยง เหมือนหนึ่งพระสัมพุทธ
สุวิสุทธิ์พระสงฆ์ แดนใด
พระดำรง ปราสาทคงก็จำรุน ด้วยเดชสิทธิสัง อภิทังอนุกูล
ปราสาท
ก็มีศูนย์ พระเพิ่มพูนมหิทธา ข้าขอเคารพน้อม ที่พร้อมขึ้นบูชา ที่ทางพระรักษา จัดมาตลอดกาล ปวงข้าจะประกาศ
พุทธศาสนาให้ไพศาล
ขอพระอภิบาล
เสนาน
นิรันดร์เทอญ